สิบ ความลับของโดเรมอนที่คุณอาจไม่เคยรู้ หนังสือการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนค่ะ เป็นหนังสือการ์ตูนชุดนะคะ ที่เขียนโดยฟูจิโกะฟูจิโอะค่ะ ซึ่งเป็นนามปากกาของฮิโรชิฟูจิโมโตะค่ะ และโมโตอาบิโกะนะคะ โดยเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์แมวที่มาจากโลกอนาคตค่ะ ซึ่งมีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งคนที่ซื้อโดเรมอนมานะคะ ก็คือเซวาชิค่ะ เป็นเหลนของโนบิตะค่ะ โดยเหตุการณ์นะคะ ก็คือมีวันหนึ่งค่ะเซวาชิเนี่ยเขาอยากจะรู้เหลือเกินค่ะว่าทำไมฐานะที่บ้านเนี่ยยากจนเหลือเกินค่ะ เขาก็เลยนั่ง time machine นะคะ ย้อนเวลากลับไปค่ะ แล้วก็พบว่าโนบิตะซึ่งเป็นคุณทวดของเขาเนี่ยนะคะ เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เซวาชิค่ะก็ให้โดเรมอนเนี่ยย้อนเวลากลับไปค่ะ ไปคอยช่วยเหลือดูแลโนบิตะเวลาโดนแกล้งด้วยของวิเศษที่มาจากกระเป๋าสี่มิติ โดยหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ค่ะ ก็ตีพิมพ์ครั้งแรกนะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งโดเรมอนเองค่ะ ก็เคยได้รับเลือกจากนิตยสารไทม์เอเชียนะคะ ให้เป็นหนึ่งในวีรบุรุษของทวีปเอเชีย และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ มาซาฮิโกะคามุระนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่น ได้แต่งตั้งให้โดเรมอนค่ะ เป็นทูตสันถวไมตรี เพื่อประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วย เรียกได้ว่าเป็นทูตแอนิเมชันตัวแรกของญี่ปุ่นเลยสำหรับความลับของโดเรมอนที่คุณอาจไม่เคยรู้ก็คือหนึ่งเลยค่ะ ที่มาของชื่อโดเรมอน ชื่อโดราเอมอนหรือโดเรมอนนะคะ เป็นหุ่นยนต์แมวที่มาจากโลกอนาคต ซึ่งชื่อนี้ค่ะมาจากคำว่าโดราเนโกะนะคะ ซึ่งแปลว่าแมวหลงทาง ผสมกับคำว่าเอมอนค่ะ ซึ่งเป็นคำต่อท้ายชื่อเด็กผู้ชายในสมัยก่อนของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยค่ะโดราเอมอนหรือว่าโดเรมอนค่ะ ก็แปลว่าแมวจรจัดตัวผู้นั่นเอง สอง โดเรมอนไม่ได้ตัวสีฟ้า โดยแท้จริงแล้วนะคะ โดเรมอนไม่ได้ผลิตมาให้ตัวสีฟ้าค่ะ โดยสีที่แท้จริงของโดเรมอนก็คือสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีหูด้วยนะ แต่สาเหตุที่หูของโดเรมอนหายไปค่ะ เพราะว่าโดนหนูแทะจนแหว่งแล้วก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้ จนมีวันหนึ่งค่ะหุ่นยนต์แมวสาวที่โดเรมอนแอบหลงรักนะคะ ที่ชื่อว่าโดราเมียโกะเนี่ยมาเยี่ยมค่ะ แล้วก็ตลกนะคะที่โดเรมอนเนี่ยไม่มีหูนั่นเองค่ะ เลยทำให้โดเรมอนเนี่ยเสียใจมากร้องไห้หนักมากเลยนะคะ จนกระทั่งสีในตัวเนี่ยลอกออกหมดเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นสีฟ้าอย่างที่เห็นกันในปัจจุบันค่ะ สาม ตัวละครโดเรมอนถูกคิดค้นขึ้นในนาทีสุดท้ายฮิโรชิฟูจิโมโตะนะคะ หรือฟูจิโกะฟูจิโอะค่ะ นักเขียนการ์ตูนโดเรมอน เขาได้แรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครโดเรมอนนะคะ เพียงอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายก่อนส่งต้นฉบับค่ะ โดยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตาล้มลุกของลูกสาวนะคะ บวกกับแมวจรจัดแถวบ้าน ก็เลยมาผสมปนเปกันค่ะ จนกลายเป็นตัวละครโดเรมอนนั่นเอง สี่ เลขประจำตัวโดเรมอน ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าเลขประจำตัวของโดเรมอนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม ซึ่งตัวเลขนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับตัวของโดเรมอนหลายส่วนเลยค่ะ อย่างเช่นโดเรมอนนะคะมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม มีส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม มีพละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม แรงม้า และเวลาที่เจอหนูค่ะโดเรมอนสามารถกระโดดได้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม เซนติเมตร รอบหัวรอบอกรอบเอวค่ะวัดได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าจุดสาม และโดเรมอนค่ะก็ถูกผลิตขึ้นตามปฏิทินญี่ปุ่นนะคะในปีที่ สิบสอง เดือน เก้า วันที่ สาม ค่ะ ห้า ทำไมโดเรมอนถึงกลัวหนู สาเหตุที่ทำให้โดเรมอนกลัวหนูมากขนาดนี้นะคะเพราะว่ามีปมในใจในเรื่องที่โดนหนูแทะหูนั่นเองค่ะเลยทำให้เวลาที่โดเรมอนเจอหนูนะคะมักจะกลัวมากจนขาดสติค่ะซึ่งเจ้าหนูที่ว่าค่ะก็รวมถึงหนูทุกประเภทเลยนะคะรวมไปถึงสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับหนูด้วยค่ะ หก โดเรมอนชอบกินโดรายากิแป้งทอดของญี่ปุ่นค่ะหรือที่เรียกว่าโดรายากินะคะเป็นของที่โดเรมอนเนี่ยชอบมากที่สุดเลยค่ะโดยสาเหตุที่โดเรมอนชอบโดรายากิมากขนาดนี้นะคะก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งค่ะในโลกอนาคตเนี่ยหุ่นยนต์แมวสาวที่โดเรมอนแอบหลงรักนะคะที่ชื่อว่าโดราเมียโกะค่ะเคยมอบแป้งทอดหรือว่าเจ้าโดรายากิเนี่ยให้โดเรมอนค่ะเลยทำให้โดเรมอนเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะชอบมากถึงขั้นเคยชนะการแข่งขันการกินโดรายากิมาแล้วด้วย เจ็ด ความลับของกระเป๋าวิเศษรู้กันหรือเปล่าคะว่ากระเป๋าวิเศษหน้าท้องของโดเรมอนมีของวิเศษทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ชิ้นค่ะซึ่งโดเรมอนก็เคยหยิบออกมาใช้แล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ชิ้นซึ่งกระเป๋าหน้าท้องของโดเรมอนนะคะสามารถถอดไปซักทำความสะอาดได้ค่ะจึงทำให้โดเรมอนเนี่ยจะต้องมีกระเป๋าสำรองใช้งานอีกหนึ่งใบค่ะ แปด ทำไมโดเรมอนถึงไม่มีนิ้วถึงแม้ว่าโดเรมอนจะไม่มีนิ้วนะคะแล้วเป็นมือกลมๆน่ารักน่ารักจนหลายครั้งเลยค่ะที่พวกโนบิตะเนี่ยล้อเอาไปบ่อยแต่อันที่จริงแล้วนะคะมือของโดเรมอนเนี่ยสามารถดูจับสิ่งของได้ทุกอย่างเลยและเขาก็ยังถนัดใช้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาด้วย เก้า ตอนจบของโดเรมอนจริงแล้วนะคะผู้เขียนเนี่ยได้แต่งตอนจบของโดเรมอนมาแล้วอยู่ในการ์ตูนเล่มที่หกค่ะโดยใช้ชื่อว่าลาก่อนโดเรมอนแต่หลังจากตีพิมพ์ออกมาแล้วนะคะแฟนๆก็เรียกร้องให้เขียนต่ออีกค่ะจนทำให้ในปัจจุบันค่ะโดเรมอนยังไม่มีตอนจบที่แท้จริงและ สิบ ความลับข้อสุดท้ายของโดเรมอนโดเรมอนขึ้นแท่นการ์ตูนอันดับหนึ่งตลอดกาลในปี สองพันสอง ค่ะได้มีการเปิดโหวตการ์ตูนยอดนิยมตลอดกาลค่ะซึ่งโดเรมอนเนี่ยก็ทำคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะจึงทำให้โดเรมอนค่ะขึ้นแท่นเป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งตลอดกาลเล่าทุกเรื่องต่อเนื่องเข้าใจง่ายกดหัวใจกดติดตามขอบคุณค่ะ